มันจะไม่ให้เงินกูใช้ แต่ว่ากูสามารถเอาเงินกูส่งให้พ่อแม่กูได้เฮ้ยแบบเนี้ยจะทำยังไง เพื่อนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงต้องเลิกมึงไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้ว มึงต้องหาผู้ชายใหม่ได้ หาในที่ทำงานก็ได้ เธอก็เลยทำตาม
มีน้องคนหนึ่งนะคะ เข้ามาปรึกษา น้องบอกว่า น้องคบหากับฝรั่งนะคะ ในโลกออนไลน์คบหากันอยู่ประมาณสองเดือนเขาก็บินมาหานะคะ หลังจากที่เขาบินมาหาเสร็จแล้วก็พากันไปเที่ยวเนาะอพอไปเที่ยวเสร็จแล้วสามอาทิตย์นะคะเขาบอกเขาลางานได้สามอาทิตย์พอหลังจากนั้นเขาก็กลับไป ก่อนเขากลับไปเขาก็ทิ้งเงินไว้ให้เธอหมื่นหนึ่งนะคะ พอเขากลับไปเสร็จแล้วก็ติดต่อติดต่อกันเรื่อยมานะคะถามว่าเขาหลังจากนั้นเขาส่งเงินให้เธอไหม เขาก็ไม่ได้ส่งนะคะ เธอก็บอกให้เพื่อนฟังนะคะ ว่าเธอคบหากับฝรั่งคนนี้คนนี้คนนี้อยู่ แล้วก็ติดต่อพูดคุยกันทุกวัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันทุกวันนะคะ แล้วก็เพื่อนก็เลยถามว่าแล้วเขาส่งเงินให้มึงไหม เธอก็เลยบอกว่าไม่ส่งนะคะเพื่อนก็เลยบอกเธอว่างั้นภาษามึงไม่ดี มึงก็ไปบอกผู้ชายว่าจะไปเรียนภาษานะ แล้วก็บ้านมึงไม่มีเน็ต มึงก็บอกให้เขาติดอินเทอร์เน็ตให้ เธอก็ทำตามนั้นนะคะ ผู้ชายบอกว่าทำไมผมต้องจ่ายเงินให้คุณด้วย คุณไปเรียนภาษา คุณก็จ่ายเงินของคุณเองสิ คุณมีงานทำ ส่วนอินเทอร์เน็ต คุณก็ยังใช้เล่นกับผมได้ในมือถือ ทำไมคุณจะต้องไปต่ออินเทอร์เน็ตบ้านอีก ในเมื่ออินเทอร์เน็ตในมือถือคุณก็ใช้ได้อยู่ ทำไม ทำไมคุณต้องการเงินกับผม ทีนี้ เธอก็เลยไปบอกเพื่อนว่าเฮ้ยผู้ชายบอกอย่างนี้เว้ยเฮ้ย รู้สึกว่าเขาจะกดกดงอนงอนกูด้วย เพื่อนก็เลยบอกว่าแสดงว่ามันไม่จริงใจ ขอเงินแค่นี้มันไม่ให้ แค่หมื่นสองหมื่นเอง แค่นี้ทำไมมันให้ไม่ได้ เลิกกับมันแล้วหาใหม่นะคะ เธอก็เลยมานั่งมานั่งคิดทบทวนว่าเฮ้ยมันจะจะดีเหรอในเมื่อจะหาใหม่ เพราะว่ากว่าจะได้กับฝรั่งคนนี้ยาก เธอเข้าเว็บหาคู่มาสองสามปีแล้วก็ไม่มีใครมาสักคน มีคนนี้มาหาเธอ เธอก็เลยโทษเพื่อนว่า เพราะว่าเพื่อนน่ะล่ะให้ไปขอเงินเขาเลยทำให้เขาโกรธ เธอก็เลยบอกเอ่อฝรั่งนะคะว่าเพื่อนฉันสอนให้ฉันบอกอย่างนี้ ซึ่งฉันก็ไม่ได้อยากจะขอเงินคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย เธอก็เล่าไปนะ ซึ่งแฟนก็โกรธมากเลยบอกให้ให้เลิกคบกับเพื่อนคนนั้น เพื่อนซวยไปสิทีนี้ อ่า แล้วทีนี้ เธอก็ไปบอกกับฝรั่งว่า เออเธอก็ไปบอกกับเพื่อนว่า เฮ้ย กูคบฝรั่งต่อนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาก็ดี แล้วทีนี้แต่เธอไม่ได้บอกนะคะว่า เธอไปบอกฝรั่งว่าเพื่อนคนนี้สอนให้เธอขอเงินฝรั่งนะคะ หลังจากที่ ฝรั่งกลับมาอีกรอบหนึ่งเขาก็ มาทำ ทำวีซ่าให้เธอเพื่อที่จะไปแต่งงานที่ที่ต่างประเทศนะคะ หลังจากที่ไปทำวีซ่าไปอะไรเสร็จแล้ว อ่า ก็จดทะเบียนกันนะคะหลังจากจดทะเบียนกันเธอก็มีใบทำงานนะพอพอได้ไปทำงานเธอก็ไปทำงานนะคะ เธอก็ไปทำงานแล้วก็เขาก็ทำงานแล้วก็บ้านที่เขาอยู่นี่ก็คือเช่าเช่าอยู่นะคะเธอก็เขาบอกว่าเธอจำเป็นที่จะต้องอ่า ออกค่าใช้จ่ายไม่ต้องเยอะหรอกออกแค่เดือนละไม่เท่าไหร่ก็ได้ส่วนเงินที่เหลือคุณก็ เก็บไว้ใช้ส่วนตัวแต่สำหรับผมผมไม่ได้ให้เงินคุณนะ อ่า เธอก็ ไปปรึกษาเพื่อนคนเดิมอีกนะคะว่า เฮ้ยมันบอกว่า มันใช้กูแชร์ค่าเช่าบ้านค่าทุกอย่างแต่ว่ามันจะไม่ให้เงินกูใช้ แต่ว่ากูสามารถเอาเงินกูนี่ส่งให้พ่อแม่กูได้เฮ้ยแบบเนี้ยจะทำยังไงเพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ยมึงต้องเลิกมึงไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วมึงต้องหาผู้ชายใหม่ได้หาในที่ทำงานก็ได้เธอก็เลยทำตามนะคะทำตามแล้วก็เธอก็ได้แฟนคนใหม่ นะคะแล้วก็บอกแฟนคนเก่าว่าเธอขอหย่าซึ่ง เขาก็หย่าให้นะคะเขาก็หย่าให้เขาก็บินไปหย่าที่เมืองไทยพอเธอได้แฟนคนใหม่นะคะ เอ่อ ที่ทำงานด้วยกัน เขาไม่ได้มีเงินเยอะนะคะเขามีมีบ้านเป็นของตัวเองแต่เขาต้องผ่อนบ้านผ่อนรถ แล้วก็ต้องส่งเงินให้กับลูก ลูกกับเมียเก่าของเขาอีกสามคนนะคะซึ่งเงินเดือนเขาแทบจะไม่เหลือเลย แต่ครั้งนี้ เธอก็ ปรึกษาเพื่อนอีกว่าจะทำยังไงเพื่อนบอกก็อย่าให้หาใหม่สิเพราะว่าหาง่ายจะตายมึงอยู่นั่นแล้วแต่เธอก็มานั่งคิดทีนี้เธอคิดได้ เพิ่งมาคิดได้ ว่าเฮ้ยถ้าเลิกกับผัวคนนี้เธอจะหายังไงยังไงยังไงแล้วมันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนะในที่สุดเธอก็อยู่กับผู้ชายคนนี้นะคะก็ไม่อยากหย่าเพราะว่าเธอรักเขามากเหลือเกินนะคะ ถามว่าเงิน เงินมีใช้ไหมก็เงินจากทำงานของเธอนี่แหละก็ต้องช่วยแบ่งเบาภาระกันนะคะแบ่งเบาภาระกับ ฝรั่งคนใหม่คนนี้นะคะถามว่าอยู่กับฝรั่งคนนี้ ต้องประหยัดแทบจะไม่เหลือเงินส่งให้พ่อแม่เลยแทบจะคิดคิดว่าไม่ได้ส่งทุกเดือนเหมือนตอนที่อยู่กับฝรั่งคนเก่านะคะเธอบอกว่า เนี่ยเพราะว่าเพื่อนของเธอแนะนำให้ทิ้งฝรั่งซึ่ง ถ้าไม่มาแนะนำให้เธอทิ้งฝรั่งเธอก็จะไม่มาลำบากขนาดนี้ นะคะ